ตอน กล่าวมีเหตุผล ไต้เท้าซ่างซูหูต้าเสี่ยวซื่อปั้นรอยยิ้มขึ้นทักทายคำหนึ่งชักนำพระกำกับดูแลทักษิณเข้ามา ขุนนางที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบก็ห้อมล้อมเข้ามาถามไถ่ทุกสุขของใต้เท้าซ่างซูแม้แต่ขุนนางซ่างซูกรมพิธีการเอี้ยนสิงซูก็แสดงความห่วงใยส่วนคนของสำนักตรวจสอบที่ส่งมาตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ยังยืนบังลมที่โชยมาจากหน้าประตูให้กับฟ่านซ่างซู ไม่ว่าราชสำนักคิดตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์จริงหรือไม่ไม่ว่าฮ่องเต้ต้องการให้ฟ่านซ่างซูลาออกจากตำแหน่งหรือไม่ตราบใดที่พระกำกับดูแลทักษิณยังอยู่ในราชสำนักตราบใดที่ฮ่องเต้ไม่ต้องการทำลายความสัมพันธ์ฉันพี่น้องตราบใดที่ฟ่านเสียนซึ่งอยู่ไกลถึงแดนเจียนหนันยังมีชีวิตอยู่ขุนนางในราชสำนักล้วนไม่กล้าเสียมารยาทต่อฟ่านซ่างซูแม้แต่น้อย ดังนั้นฉากเหตุการณ์นี้ออกจะเหลวไหลอยู่บ้างขุนนางซ่างซูกรมทะเบียนราษฎร์ที่ถูกตรวจสอบกลับได้รับการปกป้องจากทั้งหมด โดยเฉพาะคนของสำนักตรวจสอบที่เข้าร่วมการตรวจสอบล้วนสังกัดตึกที่หนึ่งอยู่ใต้ภายการนำของมู่เทีย จนบัดนี้ตึกที่หนึ่งยังอยู่ในความดูแลของฟ่านเสียนพระกำกับดูแลทักษิณถือเป็นบิดาของผู้บังคับบัญชาพวกมันยังกล้าทำอย่างไร สีหน้าไทจื่อบัดเดี๋ยวเขียวค้ำบัดเดี๋ยวขาวซีดมองดูฉากเหตุการณ์นี้บังเกิดความไม่สบายใจยิ่งพระกำกับดูแลทักษิณอ้างว่าไม่สบายไม่มาอย่างกรมทะเบียนราษฎร์วันนี้พอมาถึงก็ดึงดูดสายตาของทั้งหมดไว้ขุนนางใหญ่ที่ปกติงำประกายอย่างมิดชิดผู้นี้คล้ายแฝงสนามพลังชั้นหนึ่ง มันแม้มีศักดิ์เป็นไทจื่อเป็นเจ้าชีวิตในอนาคตยามอยู่เบื้องหน้าฟ่านซ่างซูยังมิอาจไม่ลุกขึ้นมันปั้นรอยยิ้มอันอ่อนโยนสอบถามว่าใต้เท้าซ่างซูใช่มีสุขภาพดีขึ้นหรือไม่ไทจื่อไม่กลัวฟ่านเสียนและไม่ใส่ใจกับสำนักตรวจสอบแต่ในฐานะผู้ที่ถูกวางตัวให้นั่งบนบัลลังก์มังกรคนต่อไป สมควรแสดงบุคลิกภาพบางอย่างออกมาตระกูลฟ่านกับตระกูลหลี่ของตนเองมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่อ่าวต้านโจยังมีสตรีชรานางหนึ่งเฝ้าจับจ้องมอง ไทจื่อไม่แน่ใจว่าฮ่องเต้ยังมีความรู้สึกต่อแม่นมนางนั้นอย่างไร พระกำกับดูแลทักษิณยิ้มด้วยความละอายกล่าวว่าเรื่องของกรมทะเบียนราษฎร์ล้วนสืบเนื่องจากเราต้องรบกวนให้เตี้ยนเซี่ยกับใต้เท้าหูทุ่มเทแรงกายแรงใจมา นับเป็นความผิดของเราผู้แซ่ฟ้านจริงๆทั้งหมดทักทายอยู่หลายคำจากนั้นแยกย้ายนั่งลงพระกำกับดูแลทักษิณแม้ถูกกล่าวหาแต่ยังไม่มีราชโองการให้กำจัดขุนนางฟ้านซั่งสู่กรมทะเบียนราษฎร์ดังนั้นมันมีสิทธิ์นั่งอยู่ตรงกลางที่นี้เป็นกรมทะเบียนราษฎร์เป็นพื้นที่ของพระกำกับดูแลทักษิณรอจนทุกประการกลับคืนสู่ความสงบทั้งหมดค่อยกวาดตาไปยังขุนนางหยวนไหว้หลางฟางรี่ซึ่งยังอยู่ที่เดิมสายตาของแต่ละคนผิดแผกแตกต่างเอียนสิงซูยินดีต่อคาเคาะของผู้อื่นไทจื่อนึกเคลือบแคลงสงสัยหูต้าเสียวซื่อเพิกเฉยเฉยชาคนของสำนักตรวจสอบรอบขมวดคิ้วมีแต่พระกำกับดูแลทักษิณสีหน้าสงบนิ่งคล้ายนึกไม่ถึงว่าผู้ใต้บังคับบัญชาชื่อฟางหลีจะรากตัวผู้คนมามากมายถึงเพียงนี้จนบัดนี้ไทจื่อค่อยเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดพระกำกับดูแลทักษิณผู้นี้ช่างเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นักเมื่อราชสำนักเริ่มตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ไม่สมควรบอกว่าเมื่อไทจื่อแบมือขอเงินจากกรมทะเบียนราษฎร์พระกำกับดูแลทักษิณก็ไม่จับตาดูเหตุการณ์นี้ทั้งปกปิดเรื่องนี้ไว้อย่างเงียบเชียบไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ขณะเดียวกันก็ทิ้งส่วนห่างไว้ฝากอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งของหน่วยงานทั้งเจ็ดเมื่อเป็นเช่นนี้ทั้งปิดบังให้กับไทจื่อและจับผิดไทจื่อประการสำคัญคือยังปกป้องขุนนางที่เกี่ยวข้องกับไทจื่อเอาไว้เงินสี่สิบหมื่นตำลึงนี้ถูกรบปอกอย่างแนบเนียนแนบเนียนจนแม้แต่ฟางหลียังเข้าใจว่าไม่มีปัญหาอันใด บวกกับขุนนางกรมพิธีการคนก่อนสิ้นอำนาจไทจื่อเองก็โฉดเขาเบาปัญญาทั่วแผ่นดินคงมีแต่พระกำกับดูแลทักษิณร่วงรู้เหตุการณ์ทั้งหมดขณะที่ใต้เท้าซั่งซูผู้นี้ไม่เปิดเผยออกมาใช้โจมตีศัตรูเพียงทิ้งหัวด้ายอยู่ในกองหญ้ายกตัวอย่างเช่นไพร่พลประจำแดนตอนเหนือสวมใส่เสื้อกันหนาวชั้นดียกตัวอย่างเช่นแนวรบหนันเวียเวียใต้ไม่ต้องมีเครื่องมือตีเมือง เมื่อราชสำนักเริ่มตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์จากคำพบหัวได้นั้นพอสาวดึงออกมาสุดท้ายกับดึงสายรัดกางเกงของพวกมันหลุดลุ่ยลงมานี่เป็นหมากที่วางไว้ตั้งแต่หลายปีก่อน พระกำกับดูแลทักษิณไม่ต้องการทำอะไรเพียงรอให้ตนเองเผชิญการคุกคามสถานการณ์บังคับจวนตัวก็ให้บุคคลบางบุคคลคว้าจับสายรัดกางเกงที่พวกมันหลงลืมแต่แรก จากนั้นกระตุกโดยแรงนับเป็นหมากอันแยบคายนักการตรวจสอบกรมพิธีการเริ่มขึ้น ถึงแม้ว่าก่อหยวนจือถูกจับแขวนคอในคุกหลวงกรมพิธีการผ่านการถ่ายเลือดครั้งหนึ่งเอกสารที่ใช้เก็บรักษาไว้มีสภาพยุ่งเหยิงแต่ภายใต้การสืบค้นของสำนักตรวจสอบในที่สุดพบคำร้องขอจัดสรรเงินและใบเสร็จรับเงินของกรมพิธีการเงินสี่สิบหมื่นตำลึงนั้นจัดสรรให้กับกรมพิธีการจริงปัญหาอยู่ที่กรมพิธีการทำการซ่อมแซมที่สอบแข่งขันฤดูชุนเทียนกับสถานศึกษาตามเขตต่างๆถึงขั้นใด หูต้าเสี่ยวซื่อก่อนที่จะถูกเรียกตัวมาเข้าสำนักจงซูเซิน เคยตรวจราชการไปทั่วแผ่นดินย่อมทราบว่าสถานศึกษาตามเขตต่างๆยังคงชำรุดที่สอบแข่งขันฤดูชุนเทียนยังหลังคารั่วดังนั้นสีหน้าหูต้าเสี่ยวซื่อยิ่งมายิ่งปั้นยากกล่าวถามขุนนางกรมพิธีการที่ถูกเรียกตัวมาว่าผู้ใดสามารถบอกต่อเราว่าเงินสี่สิบหมื่นตำลึงนี้ไปยังที่ใด กล่าวพางเหลือบมองไทจื่อที่ด้านข้างรอบทอดถอนใจคำหนึ่งซึ่งความจริงผู้คนในตึกหลักทราบดีว่าที่ผ่านมากรมพิธีการเปรียบเสมือนสวนอุทยานของวังตะวันออกกรมพิธีการไม่กล้ายักยอกเงินสี่สิบหมื่นตำลึงนั้นไว้ไม่ว่าผู้ใดล้วนคาดเดาออกว่าเงินจำนวนนี้ไหลเข้าวังตะวันออกไป แต่เมื่อตรวจสอบถึงวังตะวันออกดูเหมือนว่ายากจะดำเนินการต่อไป หูต้าเสี่ยวซื่อขบคิดชั่วขณะจึงกล่าวปัญหาเฉพาะหน้าคือสืบหาร่องรอยของเงินสี่สิบหมื่นตำลึงนั้น ไทจื่อใจหายวูบเปลือกนอกอย่างยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าใต้เท้าหูกล่าวมีเหตุผลมู่เถี่ยแห่งตึกที่หนึ่งสำนักตรวจสอบยังไม่มีคุณสมบัตินั่งอยู่ข้างกายขุนนางใหญ่ทั้งหลายดังนั้นยืนอยู่ด้านข้างสังเกตสีหน้าของพระกำกับดูแลทักษิณที่นั่งอยู่ตรงกลางพันกล่าวว่าเงินไปถึงกรมพิธีการแต่ขุนนางที่ดูแลเรื่องนี้เสียชีวิตในคดีทุจริตการสอบแข่งขันฤดูชุนเทียนปีก่อนแล้วไทจื่อนิ่งเงียบงันตลอดเวลาก่อหยวนจือตายแล้วกัวเป่าคุนถูกเนรเทศตอนนี้สำนักตรวจสอบลงความเห็นว่าขุนนางที่ดูแลเรื่องนี้เสียชีวิตแล้วต่อให้ทางด้านจางกงจูรู้ตัวว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินสี่สิบหมื่นตำลึงก็ไม่อาจหาหลักฐานส่งมอบต่อหูต้าเสี่ยวซื่อดังนั้นค่อยคลายใจลงแต่ในความคลายใจยังนึกตัดพ้อในใจกูกูอาหญิงท่านใหญ่ต้องทำเช่นนี้ มิคาดคำพูดหลังจากนี้ของมูเทียสร้างความประหวั่นพันใจแก่ไทจื่อขึ้นมาได้ยินมันกล่าวว่าสมควรมีเส้นสนกลในให้สืบสาวใต้เท้าหูใช่ต้องการให้สำนักตรวจสอบไปตรวจสอบกรมพิธีการหรือไม่ ตรวจสอบกรมพิธีการหรือผู้คนในตึกหลักใจหายวาบให้สำนักตรวจสอบที่ดุร้ายราวฝูงสุนัขป่าเสือร้ายตรวจสอบกรมพิธีการหรือราชสำนักตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์แสดงว่าสร้างความโกรธแค้นแก่ใต้เท้าเสี่ยวฟ่านที่แดนเจนหนันหากสำนักตรวจสอบหันไปตรวจสอบกรมพิธีการขุนนางกรมพิธีการต้องตายแน่นอน แต่ว่าข้อเสนอของมู่เถี่ยในตอนนี้คล้ายมีเหตุผลยิ่งพระกำกับดูแลทักษิณยกมือรูปเขาสีหน้าไม่มีความรู้สึกใดในใจกับคุ้นคิดคนสนิทของอันจือผู้นี้มีมันสมองกว่าเดิมกับคาดเดาความคิดของตนเองออกความคิดของพระกำกับดูแลทักษิณรวบรัดยิ่งราชสำนักมิใช่คิดตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์หรอกหรือหากตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์คิดป้องกันตัวก็ต้องขยายแนวรบออกไปรากดึงหน่วยงานอื่นเข้ามามากกว่านี้กรมพิธีการเพียงแค่เริ่มต้นรอจนทั้งหกกรมถูกตรวจสอบพบว่ามีปัญหาฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาสามารถคงไม่สะดวกกับการปลดขุนนางสร้างซูของหกกรมออกจากตำแหน่งทั้งหมดแน่นอน เอี้ยนสิงซูเหลือบมองพระกำกับดูแลทักษิณแวบหนึ่งนึกเลื่อมใสจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ยิ่งปากโต้แย้งว่าราชสำนักกำลังตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์อย่าได้ขยายกว้างออกไป พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวสนับสนุนว่ามีเหตุผลไม่ว่าผู้ใดล้วนฟังออกว่ามีเหตุผลนี้กล่าวประชดแดกดันเอี้ยนสิงซูมีสีหน้าระห้อยทราบว่าข้อเสนอของตนเองนี้ไม่มีเหตุผล เมื่อความเสียหายของกรมทะเบียนราษฎร์เกี่ยวพันถึงกรมพิธีการย่อมต้องตรวจสอบต่อไป หูต้าเสี่ยวซื่อก็มีสีหน้าลำบากใจกล่าวไกล่เกลี่ยว่าลองหารือกันก่อนหากว่าขอราชโองการให้สำนักตรวจสอบทำการตรวจสอบกรมพิธีการสุดท้ายต้องตรวจสอบตัวไทจือก่อนที่จะเข้าวังไปขอราชโองการหูต้าเสี่ยวซื่อยังไม่กล้าตัดสินใจ ยามนั้นไทจือพันขบกามกล่าวว่าเรื่องของกรมพิธีการย่อมต้องตรวจสอบแต่เรื่องราวมีลำดับก่อนหลังความเสียหายของกรมทะเบียนราษฎร์ยังไม่มีข้อสรุปหากขยายวงกว้างออกไปเกรงว่าขัดกับพระประสงค์ของฝ่าบาทพระกำกับดูแลทักษิณยังคงกล่าวคำเดิมว่ามีเหตุผล หูต้าเสี่ยวซื่อรอบทอดถอนใจกล่าวว่าเรื่องของกรมพิธีการรอสักครู่ค่อยเข้าวังไปขอรับพระราชกระแส ยังคงทำตามข้อเสนอของไทจือเตี้ยนเซียนตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ต่อไปเถอะหากตรวจสอบต่อไปต้องพบปัญหามากกว่านี้เงินสี่สิบหมื่นตำลึงนั้นเพียงเป็นมุมหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งไทจือไม่เชื่อว่ากรมทะเบียนราษฎร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลฟ่านมานานปีจะสะอาดหมดจด กรมทะเบียนราษฎร์ย่อมไม่สะอาดหมดจดพระกำกับดูแลทักษิณไม่เพียงวางหมากต่อไทจือคนเดียวพร้อมกับตรวจสอบลงลึกลงไป ปรากฏหน่วยงานหลายแห่งถูกกรมทะเบียนราษฎร์กระชากลงน้ำก่อนอื่นตึกต้าหลีซื่อขุนนางเจิ้งชิงของต้าหลีซื่อที่นิ่งเงียบตลอดเวลามีสีหน้าแปรเปลี่ยนจนปั้นยากบัญชีของกรมทะเบียนราษฎร์ไม่ได้ยุ่งอีดุงตุงนางหากแต่ซ่อนบัญชีลับไว้สร้างความเสียหายแต่ละรายการล้วนเกิดจากหน่วยงานใดในราชสำนักเมื่อตรวจสอบถึงขั้นท้ายแม้แต่สถานศึกษาไท่เสวียนอย่างหนีไม่พ้น เอี้ยนสิงซูเริ่มตื่นตัวขึ้นมาถึงแม้ว่าปัญหาที่ตรวจสอบยังไม่พัวพันถึงจางกงจู่กับองค์ชายรองเนื่องเพราะแหล่งที่มาของเงินทองตนเองมาจากท้องพระคลัง แต่ดูจากการเตรียมการของพระกำกับดูแลทักษิณผู้ใดทราบว่ามันจะวางแผนร้ายต่อองค์ชายรองดังนั้นเอี้ยนสิงซูขมวดคิ้วกล่าวว่ายุติแต่เพียงนี้ก่อนเถอะหลังจากเข้าวังไปขอพระราชกระแสพรุ่งนี้ค่อยดำเนินการต่อพระกำกับดูแลทักษิณยังคงขานรับว่ามีเหตุผล หูต้าเสี่ยวซื่อกับคุ้นคิดเหตุใดราชสำนักจึงฟอนเฟะถึงเพียงนี้หากว่าฮ่องเต้ตัดสินพระทัยตรวจสอบต่อไปพระกำกับดูแลทักษิณต้องลาออกจากตำแหน่งขอเพียงตรวจสอบมันก็ไม่ต้องรับผิดชอบเกินไปแต่ว่าขุนนางที่เหลือในราชสำนักคงต้องรับเคราะห์ร้ายกว่าครึ่งแล้ววังหลวงปลายชุนเทียนบางครั้งปรากฏดอกเหงแดงโผล่พ้นกำแพงวังออกมาต้นไม้เขียวดอกไม้แดงขับเน้นกันและกันเป็นเวลาพบค่ำแล้วหลังจากนี้จะมืดมิดลงประตูห้องทรงพระอักษรเปิดและปิดลงเปิดและปิดใหม่รับตัวขุนนางใหญ่ที่มาหารือข้อราชการหลายละลอกสุดท้ายภายในห้องคงเหลือแต่ฮ่องเต้เจ้าชีวิตพระองค์เดียวยังมีขันทีชราผู้หนึ่งและโคมไฟดวงหนึ่งเสียงฉาดเมื่อฮ่องเต้รัชชิ่งตบพระหัตถ์ลงบนโต๊ะเตี้ยรับสั่งด้วยความกิ้วว่ากรมทะเบียนราษฎร์อันไร้กาจวังตะวันออกอันไร้กาจเข้าใจว่าข้าไม่กล้าฆ่าคนหรือขุนนางใหญ่ที่เดินเข้าห้องทรงพระอักษรหารือข้อราชการเป็นขุนนางใหญ่ที่ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์หลังจากทรงสดับคำรายงานของพวกมันฮ่องเต้ค่อยกิ้วขึ้นมาพระประสงค์ของพระองค์ความจริงเพียงต้องการตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์อาศัยเรื่องที่กรมทะเบียนราษฎร์โยกย้ายเงินไปยังแดนเจียนหนันบีบบังคับให้พระกำกับดูแลทักษิณลาออกจากตำแหน่งอาศัยวิธีการนี้สร้างความสมดุลในราชสำนักใหม่แต่พระองค์คาดไม่ถึงว่ากรมทะเบียนราษฎร์สะอาดหมดจดกว่าที่พระองค์คาดคิดไว้พระกำกับดูแลทักษิณก็สะอาดหมดจดกว่าที่พระองค์คาดคิดไว้ในทางกลับกันห้ากรมและสามตึกที่เหลือในราชสำนักไม่ทราบหาผลประโยชน์จากกรมทะเบียนราษฎร์ไปมากน้อยเท่าใด โดยเฉพาะวังตะวันออกก่อนหน้านี้หูต้าเสี่ยวซื่อทำหนังสือรับกราบทูลเรื่องของกรมพิธีการทั้งบอกใบ้ว่าทางที่ดีอย่าได้ตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ต่อไปไม่เช่นนั้นสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายแก่ราชสำนักเกรงว่ากรมทะเบียนราษฎร์ไม่ทันยอมรับผิดขุนนางใหญ่ของกรมที่เหลือคงถูกจับตัวเข้าคุกแล้วฮ่องเต้ยามกิ้วโกรธทรงระย่นย่อต่อวิธีการของกรมทะเบียนราษฎร์อยู่บ้างในสายตาพระเนตรของพระองค์พระกำกับดูแลทักษิณเมื่อทราบเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่แรกเหตุใดจึงปกปิดไว้จวบกระทั่งพระองค์เตรียมจัดการกับกรมทะเบียนราษฎร์ค่อยเปิดโปงออกมาจนเหล่าขุนนางตั้งตัวไม่ทันแม้แต่พระองค์ที่เป็นฮ่องเต้ก็ตั้งตัวไม่ทัน พระองค์จะเดินไวขึ้นมาพร้อมกับพระกำกับดูแลทักษิณย่อมทรงทราบขีดความสามารถของพ่อบ้านใหญ่ของพระองค์ผู้นี้จึงไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายต่อการมองการไกลของกรมทะเบียนราษฎร์ที่พระองค์กิ้วคือเหล่าขุนนางในราชสำนักไม่รักภักดีถูกกรมทะเบียนราษฎร์จับมัดลงเรือใหญ่ลำนี้ที่กิ้วยิ่งกว่าคือไทจื่อกับโฉดเขาถึงเพียงนี้จะให้พระองค์ยกแผ่นดินให้กับมันได้อย่างไรแน่นอนที่พระองค์กิ้วที่สุดคือการตอบโต้ของพระกำกับดูแลทักษิณเนื่องเพราะเพื่อนเล่นในวัยเด็กผู้นี้แสดงว่าฮ่องเต้ตัดเสียงเย็นชาว่ามันคิดขู่กระโชกข้าขันทีชราหวงกงกงสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่า ฝ่าบาทบ่าวเฒ่าปากมากสักคำคนย่อมเห็นแก่ตัวแม้แต่ขุนนางที่จงรักเช่นฟ้านซั่งซูเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อันร่อแหลมก็ต้องนึกหาวิธีป้องกันตัว ฮ่องเต้ทรงพระสรวลเยาะเย้ยตรัสว่าผู้ที่คิดอ่านวางแผนถึงเพียงนี้ถือเป็นขุนนางจงรักหรือ หวงกงกงทอดถอนใจกล่าวว่าเฉินเอี้ยนจางหัวหน้าสำนักแช่เสินยังคิดอ่านวางแผนยิ่งกว่า แต่หากเอ่ยถึงความจงรักภักดียังมากกว่าบ่าวเฒ่าอีกฮ่องเต้รับพระเนตรลงอย่างช้าๆตรัสว่าเฉินผิงผิงเคยช่วยชีวิตข้าหลายครั้งฟ้านเจี้ยนไหนเลยเปรียบเทียบได้หวงกงกงกล่าวว่าหลายปีมานี้ฟ้านซั่งซูดูแลกรมทะเบียนราษฎร์แก้ปัญหาที่ซ่อนเร้นไว้จุดประสงค์เพื่ออะไรมิใช่เพื่อความสงบสุขของราชสำนักหรอกหรือหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อหากว่าใต้เท้าซั่งซูมีความคิดเป็นอื่นอาศัยหลักฐานในมือมันสามารถกระทำเรื่องมากมายแต่สุดท้ายมันไม่มีความเคลื่อนไหวอันใดแสดงว่ามันไม่ต้องการให้ราชสำนักสั่นกระเพื่อมฮ่องเต้ตัดเสียงเย็นชาว่าอย่างน้อยมันสมควรบอกต่อข้าก่อนหงกงกงกล่าวเบาๆว่าดูจากข่าวที่ส่งมาจากตระกูลฟ้านใต้เท้าซั่งซูไม่เข้าวังมากราบทูลเพราะไม่ต้องการให้ฝ่าบาทเปลืองสมองความคิดไป ฝ่าบาทสมควรจำข่าวที่ส่งมาเมื่อวันก่อนได้ฮ่องเต้ทรงงงงันวูบนึกถึงรายงานของคนที่ชื่อเจิ้งทอนั้นพระทัยค่อยสงบลงทรงฟื้นฟูความรู้สึกที่ดีต่อพระกำกับดูแลทักษิณขึ้นมาบ้างต้องขมวดพระขนงตรัสว่าแต่ว่ากรมทะเบียนราษฎร์ต้องตรวจสอบต่อไปหากยุติเรื่องราวอย่างลวกๆราชสำนักจะรักษาหน้าไว้ได้อย่างไร หวงกงกงก้มศีรษะกล่าวว่าประเด็นอยู่ที่ท่าทีที่ฝ่าบาทมีต่อฟ่านซั่งซูฮ่องเต้ส่ายพระเศียรตรัสว่ามันไม่อาจเป็นขุนนางซั่งซูของกรมทะเบียนราษฎร์อีกต่อไป ข้าสามารถชดเชยให้แก่มันทางอื่นแต่ว่ามันไม่สามารถดูแลกรมทะเบียนราษฎร์อีกต่อไป อันจืออยู่ดูแลท้องพระคลังแดนเจียนหนันไม่ว่ามองจากมุมใดฟ่านซั่งซูไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งขุนนางซั่งซูกรมทะเบียนราษฎร์อีกหวงกงกงบังเกิดความเศร้าโศกสันนึกเห็นใจใต้เท้าซั่งซูที่ตากตำงานหนักผู้นั้นปากกล่าวเป็นการหยั่งเชิงว่ามีคำพูดหนึ่งบ่าวเฒ่าไม่ทราบสมควรบอกกล่าวหรือไม่ ฮ่องเต้ตรัสว่าบอกมาเถอะหงกงกงส่งเสียงแหลมเล็กอยู่บ้างว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านมีพรสวรรค์มาแต่กำเนิดฝ่าบาทมอบหมายให้มันดูแลท้องพระคลังกับสำนักตรวจสอบนับว่าเหมาะสมกับตำแหน่งตามเหตุผลฟ่านซั่งซูไม่สมควรดูแลกรมทะเบียนราษฎร์ต่อไป แต่ว่าฝ่าบาทอาจยังจำได้เมื่อปีที่หนึ่งในรัชกาลชิงรี่ ในห้องทรงพระอักษรแห่งนี้ฟ่านเจี้ยนซึ่งอยู่ในตำแหน่งซื่อหรางเกิดการโต้เถียงกับเฉินเอี้ยนจางรอบหนึ่งความจริงแล้วฟ่านซั่งซูไม่ต้องการให้ใต้เท้าฟ่านเสียนอยู่ในสำนักตรวจสอบฮ่องเต้ขมวดพระขนงทรงทราบว่าหงกงกงคิดกล่าวอันใด จึงตรัสว่าบอกต่อไป หงกงกงยิ้มพลางกล่าวว่าฟ่านซั่งซูจะอย่างไรเป็นปัญญาชนอันกุ้มกิ่มเป็นคนมากน้ำใจ บ่าวเฒ่าเห็นว่าคนที่มากน้ำใจ จึงถูกผูกมัดไว้หากฟ่านซั่งซูอยู่ในมหานครใต้เท้าเสี่ยวฟ่านจะทำงานในแดนเจนหนันอย่างแน่วแน่ ฮ่องเต้มีพระพักตร์สงบนิ่งชั่วครู่จึงตรัสว่าก่อนนี้อยู่ในวังไทเฮาไทเฮาก็กล่าวเช่นนี้หนึ่งนั้นเห็นแก่หน้ามู่มาแม่นมที่อ่าวต้านโจ ในวังสมควรจุนเจือตระกูลฟ่านให้มากไว้สองฟ่านเจี้ยนอยู่ในมหานครฟ่านเสียนจะปฏิบัติหน้าที่ที่แดนเจนหนันอย่างวางใจที่ว่าวางใจที่แท้แล้วเป็นการระวังป้องกันและข่มขู่คุกคามเท่านั้นสุดท้ายฮ่องเต้รับสั่งว่าข้าจะไม่ใช้ความรุนแรงต่อตระกูลฟ่านสามารถแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาแต่ข้าจะไม่ให้เรื่องของกรมทะเบียนราษฎร์ยุติเพียงนี้การอวยยศเป็นเจ้าพระยาแลกกับตำแหน่งขุนนางซั่งซูไม่ทราบว่าพระกำกับดูแลทักษิณได้กำไรหรือเสียเปรียบกันแน่ ในตึกตระกูลฟ้านพระกำกับดูแลทักษิณดื่มน้ำผลไม้หลับตาลงรับการนวดเฟ้นหัวไหล่จากนางหลิวซื่อทอดถอนใจกล่าวว่าเกรงว่าฝ่าบาทเข้าใจผิดคิดว่าข้าข่มขู่พระองค์อย่างนั้นก็ไม่ดีแล้วนางหลิวซื่อหน้าหม่นหมองลงทราบว่าเรื่องราวยากมีข้อยุติถึงแม้ในวังไม่ทำการรุนแรงต่อตระกูลฟ้าน แต่เราแย่คงไม่ต้องการลงจากตำแหน่งขุนนางสร้างสู่กรมทะเบียนราษฎร์อี้กุ้ยผิงถ่ายทอดพระประสงค์ของฮ่องเต้มายังตึกตระกูลฟ้านแล้วหลายวันนี้การตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ยังดำเนินต่อไปอย่างจืดชืดมีผู้คนถูกลากเข้าไปพัวพันมากกว่านี้ก่อกวนจนราชสำนักกลายเป็นขุนมัว ขุนนางทั้งบุญบูร้วนหวั่นหวั่นวิตกสำนักตรวจสอบจับกุมผู้คนไม่น้อยกรมทะเบียนราษฎร์เองก็ถูกตรวจพบปัญหาแต่ยังไม่สามารถตรวจพบเส้นทางการเงินระหว่างกรมทะเบียนราษฎร์กับแดนเจนหนันผู้คนจำนวนมากรวมทั้งจางกงจูบังเกิดความไม่สบายใจหรือว่าเงินที่ฟ้านเสียนจับจ่ายในแดนเจนหนันมิใช่ของกรมทะเบียนราษฎร์ขอเพียงมิใช่ความผิดร้ายแรงนี้แม้แต่ฮ่องเต้ก็ไม่สามารถบีบบังคับให้พระกำกับดูแลทักษิณแสดงความรับผิดชอบโดยลาออกจากตำแหน่ง พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวว่าใกล้ถึงน้ำหลากฤดูร้อนแล้วราชสำนักต้องใช้เงินเรื่องการตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์คงผ่อนช้าลงเรากับฝ่าบาทจะรากถ่วงถึงเวลาที่ฟ้านเสียนกลับมหานครก็จะไม่มีปัญหาแล้ว นางหลิวซื่อค่อยทราบว่าที่เราแย่เฝ้ารอคอยเป็นเพียงน้ำหลากที่สวรรค์ปล่อยลงมานี่เป็นการใช้อานุภาพฟ้าต่อสู้กับบารมีเจ้าชีวิตฮ่องเต้มิใช่เจ้าชีวิตโฉดเขาย่อมทรงทราบว่าสิ่งใดหนักสิ่งใดเบา